นี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธลูกศิษย์พี่ฉิวสบายย้อยนะครับต่อปอนด์หนึ่งนะครับให้เพชรกาฬสินธุ์ส.ชัยเจริญครับโทมัสส.ชัยเจริญหรืออติงนองนอยครับแหมพามาเองเลยครับ เพชรกาฬสินธุ์นี่หลังๆร้อนแรงครับซ้ายกับซ้ายเจอกันด้วยครับแหมคู่นี้ถูกที่ถูกเวลาเลยครับเป็นคู่เอกนำรายการวันนี้ใครจะโชว์ผลงานร้อนแรงต่อเนื่องครับชวนทะเลาะนะครับเพชรกาฬสินธุ์โอ้รูปร่างช่วงชกนี่พลังหนุ่มถือว่ารูปร่างดีมากนะครับในพิกัดน้ำหนักประมาณ110โอ้ยมาหมัดโดนไปแล้วครับ
เอา มาดูนะครับ อย่าไปไหนนะซ้ายเจอซ้ายนะครับแฟนต้องดูพลาดไม่ได้นะครับถึงหาขวาไปทีหนึ่งพลังหนุ่มน้ำเงินเพชรกาฬสินธุ์ปั้นเลยโอ้ยต่อยหน้าไปสองหมัดแล้วนะครับโอ้ไม่ธรรมดาเลยเพชรกาฬสินธุ์นะครับ นี่แหละครับใครๆก็ดูทั้งเมือง คุณชูชีพสมพรนี่ดูไม่ชอบเลยนะครับอุทัยเอาดูชอบเอาไฟแดงพลังหนุ่มน้ำเงินเพชรกาฬสินธุ์ เอาหุกขวามาทีหนึ่ง นี่แหละครับ แม่ น้องอาร์มนู่นสมุยภูเก็ตนู่นดูตลอดทุกที่เอาอีกหน่อยเราก็ไปจัดที่นั่นเอา
ครับ ครับผมนี่ครับก็เราก็เพิ่งสัญจรไปที่นครศรีธรรมราชมาครับปลายปีที่ผ่านมาอุ้ยอุ้ยโอ้ดูครับคนหนึ่งดักศอกคนหนึ่ง ฮุกขวา โอ้โหคู่นี้มาดีไม่ดีนี่ อาจจะจบเร็วหรือเปล่าครับนี่เพียงแค่ยก2แรกกันแบบนี้แล้วคุณดอส
แฟนมวยอย่าลุกไปไหนนะครับ อย่าลุกไปไหนนะครับผู้บรรยายเตือนแล้วครับว่านักมวยชกกันแบบนี้นี่โอ้โหแฟนมวยมาลุ้นกันตัวโก่งเลยครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิตใครโดนของใครครับมาหนักแรงทั้งคู่ครับ
อ้าวพลังหนุ่มแดงนะน้ำเงินเพชรกาฬสินธุ์โอ้โหวัดดวงแล้ว
โอ้ย
เพชรกาฬสินธุ์ดูดิแกปั้นมาเลยนะครับซ้ายไปก่อนอ้าวพลังหนุ่มแหมพลาดไม่ได้เลยนะครับอย่ากระพริบตาอย่าไปไหนด้วยนะครับอ้าวฮุกขวามาซ้ายไปซ้ายมาพลังหนุ่มเอาซ้ายอีกทีนึงเอาฮุกขวามาเพชรกาฬสินธุ์เอาซ้ายไปสวยต่อย1-2มาเอามาได้วัดดวงกันเลยนะครับ
โอ้โหดูครับ โอ้โหวันนี้นี่ว่าจังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวนี่โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับ ว่าเดี๋ยวดูซ้ายปัตตานีหรือว่าซ้ายนครศรีซ้ายไหนถึงก่อนกันครับ
แล้วก็ใจถึงทั้งคู่ด้วยนะครับคือเตะมาเตะคืนต่อยมาต่อยคืนเลยครับไม่มีของฟรีครับแล้ววันนี้นี่แม่ใครคว้าชัยชนะโอ้โหต้องบอกว่ามีความสุขนะครับมาฉลองปีใหม่ย้อนหลังวงในตีได้ไหมแม่ยังตีไม่ได้ใกล้เชือกกรรมการแยกออกมาก่อนครับ
โอ้โหนี่ อย่ากระพริบตานะครับอย่าไปไหนด้วยนะอ้าวมีสิทธิ์น็อกเอาหมดยกที่2ครับ
พวกเพื่อนฝูงของคุณจิ้นเจเจนะครับเราวันนี้ต้องขอบพระคุณครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่สนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกมวยมันสนั่นเมืองของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
ตามกันต่อนะครับ เดินทางมาถึงยกที่ 3 แล้วนะครับคู่เอกนำรายการครับพลังหนุ่มนักสู้จากปัตตานีครับ ส่วนน้ำเงินนี่เพชรกาฬสินธุ์นักสู้จากนครศรีธรรมราชครับชื่นชมนักมวยทุกคนครับวันนี้โอ้โหชกกันได้ดูเดือดเร้าใจเลยครับไม่มีใครยอมใครครับ
มาดูเพชรกาฬสินธุ์นะครับแกมีหน้าเดียวเลยหน้าบุกอย่างเดียวนะครับอ้าวต่อยไปน้ำเงินฝ่ายแดงพลังหนุ่มอ้าวออกข้างไปเรื่อยนะครับแกก็ต้อนมาเรื่อยเพชรกาฬสินธุ์ไม่ยอมให้พื้นที่ห่างเอาซ้ายไปสวยอ้าวจับปังเข้าไปแทงมา ล็อกมาพลังหนุ่มอ้าว พลิกมาเอาเพชรกาฬสินธุ์ตีไปพลังหนุ่มถอดมานิดนึงเอากรรมการอรันนุกลางแกะแยก
โอ้โหดูครับ นี่ครับเป็นมวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่แล้วครับเพราะฉะนั้นสนุกแน่ครับคู่นี้ โอ้โหนี่ครับ ปิดเข้าไปครับไฟน้ำเงินเจ้าเพชรกาฬสินธุ์โอ้ยแต่ว่าพลังหนุ่มดูหาวงใน ตีได้ไหม เหน็บไปหนึ่งทีครับเพชรกาฬสินธุ์กรรมการอรัญนุชกลางแยกออกมาก่อนครับ
แกตื้อไปเรื่อยเลยนะครับเพชรกาฬสินธุ์ครับ เช้าถึงเย็นถึงครับมีหมัดยับคืนมาครับพลังหนุ่ม มีแยกเคียวขู่ด้วยนะครับ ชิงกันออกซ้ายแข้งไปครับยกบังไว้ได้ครับพลังหนุ่ม คู่ขี้เลยครับไม่มีของฟรีครับ
เอาโอ้โห ดีนะยังถูกเอาฝ่ายแดงพลังหนุ่มนะครับน้ำเงินเพชรกาฬสินธุ์ เพชรกาฬสินธุ์นี่หาเรื่องอย่างเดียวเอาซ้ายไปซ้ายไปไม่เข้าพลังหนุ่มแกรอดักเอาซ้ายไม่ชักวืดวาดวืดวาดนะครับเพชรกาฬสินธุ์เอาต่อยไม่เข้าพลังหนุ่มแทงมาจับแทงอีกดอกหนึ่ง หลักมีหลักนะครับมีหมัดหน้ารบกวนไว้อีกนี่แหละครับกระแทกมาเอาซ้ายไปเพชรกาฬสินธุ์พลังหนุ่มอ้าวตีได้ไหมเทกระจาดเลยตีไม่ได้ก็เททิ้งว่างั้นเถอะ
โอ้โหดูครับ นี่ครับติดเข้าไปเพชรกาฬสินธุ์พลังหนุ่มเดี๋ยวดูครับ ซ้ายไปทีหนึ่ง ถีบสกัดไว้เจ้าเพชรกาฬสินธุ์
ในช่วงปลายท้ายยก3นะครับเหลืออีก20วิครับ กว่าจะเข้าไปนี่ต้องเป็นนักลงทุนก่อนนะครับเพชรกาฬสินธุ์เพราะว่าช่วงชกโอ้ยเสียเปรียบหน่อยแต่ว่าลูกตื้อลูกสู้นี่หายห่วงหัวจิตหัวใจจากส.ชัยเจริญโอมหมัดครับเอาโอ้ยโดนปลายคางล่นเลยครับ
โอ้โห
ล่นเลยครับโดนปลายคางครับยุติการชกแล้วครับยก3
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ เป็นไปได้นะเนี่ยโอ้โหขนาดปลายเท้านะ โอ้โหพลังหนุ่มนะครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้โหเป็นไปได้ยังไงน้องบอล ฤาษีมาแล้วอะ
มัน ครับ
ฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไง ลองคิดดูทีเนี่ย
โอ้โหดูครับ
โอ้โหเอาเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีหนึ่งโอ้โหต่อยกันมาดีๆนะครับขอดูภาพช้าอีกนิดนะครับนี่แหละครับฝ่ายแดงพลังหนุ่มขวาไป เพชรกาฬสินธุ์ไล่เข้ามานะครับปังปังต่อยไปก่อนนะครับเพชรกาฬสินธุ์อ้าวพลังหนุ่ม ซ้ายลูกนี้นะครับปลายคางเลยโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไงลองคิดดูที่ปลายเท้าแท้ๆเลยนะครับ
ครับ โอ้โหดูครับ
ดูดิน้องบอลเห็นไหม
ทำเขาได้ก่อนด้วยครับมีจิ้มหมัดสวยๆนี่ครับโอ้โห
โอ้โหนี่แหละปลายเท้าปลายเท้า นี่แหละศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ทุกอย่างนะครับครบถ้วน
ครับ